ตอนนะครับ แจ้งตามนี้เนาะ พ่อนาคก็คงจะเข้าใจแล้วโดยเฉพาะพ่อของพ่อนาคแม่นาค พักผ่อนให้สบายแล้วจะแจ้งกำหนดการประกอบพิธีทำขวัญนาคอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมงานหมอทำขวัญปี่พาทย์มาพร้อมแล้วนะครับ ครับ อาแจ้งอีกครั้งนะครับพ่อนาคทั้งเก้าพ่อนาค อาบน้ำทานข้าว อาบไม่ต้องอาบน้ำล้างหน้า แล้วแต่งตัวให้เหมือนเดิม ทานข้าวเสร็จล้างหน้าล้างตาพักผ่อนทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ เราจะแห่นาครอบโบสถ์ก่อน